สวัสดีค่ะ แป้งนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของประเด็น 3 ประเด็นที่มักจะมีคำถามกันเกี่ยวกับตัว Amazon Merch หลายๆคนก็คงรู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเฮ้ยการที่จะได้ Account Amazon Merch ของเราอ่ะหลายๆ ปีที่ผ่านมา มันสมัครเองยากมากๆ ดังนั้นการที่จะได้ Account เนี่ยมันก็ต้องเป็นการซื้อขายซะมากกว่าเนาะพอเราซื้อมาปุ๊บเนี่ย Account ที่เราได้มามันจะเป็น Account ต่างประเทศของต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซนนี้สัก แบบมากๆหน่อยเนาะ อ่ะทีนี้พอได้ Account มา ประเด็นคือ เราไม่ค่อยกล้าเปลี่ยนชื่อกันเป็นคนไทย เพราะเราไม่รู้ว่าการเปลี่ยนชื่อ Account การโอนถ่ายพวกนี้มันจะมีปัญหาเกี่ยวเนื่องกับ Account หรือเปล่า เพราะว่า Account ได้มาก็ยากเนาะซื้อ Account มาก็แพง แล้วถ้าเกิดเปลี่ยนชื่อไปแล้วโดนปิดอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไง ซึ่งตัวส่วนตัวของแป้งเองเนี่ย แป้งเริ่มทยอยเปลี่ยนชื่อ Account แต่ละ Account ของแป้ง ตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปี 2023 ปัจจุบันปี 2025 แล้วเนาะ แป้งค่อยๆ ทยอยเปลี่ยน Account แรกประมาณปลายปี 2023 ต้นปี 2024 ค่อยๆ ทยอยเปลี่ยนทีละแอคทีละแอคมาเรื่อยๆ จนจบประมาณปี 2024 กลางๆ ปีก็คือครบทุกแอคแล้ว แต่ว่าจะบอกว่าเดี๋ยวเปิด Account นี้ให้ดูอ่ะอาจจะเห็นคนต่างชาติ เพราะว่า Account นี้tier 10เพิ่งมีคนไทยปล่อยใหม่ให้แป้ง ดังนั้นชื่อตอนนี้แป้งก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นคนไทย เพราะว่ายังหาชื่อคนใหม่ๆ หาคน มาแบบมาใส่ชื่อไม่ทันนั่นเองนะคะอ่ะก็แต่ว่าจะเอามาเป็นตัวอย่างในการอธิบายในวิดีโอนี้แล้วกัน ก็แป้งก็เปลี่ยนชื่อหลายๆ Account มาตอนเนี้ยก็ตั้งจาก Account แรกจนถึงปัจจุบันมันก็เกิน 1 ปีแล้ว ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็จะเอามาเล่าให้ฟังว่าแป้งเปลี่ยนส่วนไหนบ้าง ตามประสบการณ์ส่วนตัวเลยเนาะแล้วก็เรื่องของ Bank Account วันนี้ก็มีคนมาถาม เรื่องของการเชื่อมบัญชีธนาคารอะไรเงี้ย แป้งก็จะพูดถึง Amazon Merch แต่ว่าจริงๆ ก็จะเป็นพูดถึงแบบเหมือนภาพใหญ่แล้วกันเนาะเพราะว่าการทำธุรกิจออนไลน์อย่างเงี้ยบางคนที่เข้ามาใหม่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของ Bank Account ว่าเฮ้ยทำไมถึง ใช้ธนาคารไทยไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยอันนี้วันนี้แป้งเจอคำถามนี้มานะคะ แล้วอันสุดท้ายก็คือเรื่องของ tax เพราะว่า พักๆมันจะก็มีช่วงเวลาของมันเนาะแล้วตัว Amazon Merch มันก็จะให้เราแบบ update tax อะไรประมาณนั้นอ่ะทีนี้ประเด็นแรกคือเรื่องของต้องเปลี่ยนชื่อไหม ก็ต้องบอกว่า ก็ต้องสารภาพดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่า ว่าถึงแม้ว่าแป้งจะเปลี่ยนชื่อแล้วแต่ละ account ของแป้งที่แป้งปั้นมาเนาะหลายๆแอคอะครบหมดแล้วมาเป็นร่วมแบบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็ต้องบอกว่าทุกๆ ครั้งที่แป้งเปลี่ยนเนี่ย แป้งก็มีความเสียวๆอยู่ในใจเนาะว่าเฮ้ยถ้าฉันเปลี่ยนไปแล้ว account จะมีปัญหาไหมนู่นนี่นั่นคือรู้สึกอย่างนี้ทุกครั้ง ไม่แปลกที่คนอื่นก็จะรู้สึกตามอ่ะต้องบอกอย่างนี้นะคะ แต่ว่าคำถามคือทำไมแป้งถึงเปลี่ยน เพราะเนื่องจากว่า Amazon มันก็เป็นเว็บระดับโลกอะเนาะแล้วหลาย ๆ เว็บเวลาเราสมัครอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการ verify ตัวตนถูกไหมคะ แต่ว่าคำถามคือว่าแล้ว Amazon เนี่ยมันจะมีวันหนึ่งที่จะ verify ตัวตนไหม เราไม่รู้หรอกว่ามีไหม หรือว่าจะมีเมื่อไหร่ คำถามเนี้ยมันมีทุกปีเลยที่แป้งแบบแป้งผ่านมา 3 ปี 4 ปีอะไรเงี้ย มันมีคำถามทุกปี แต่ยังไม่เคยมีการ verify ตัวตนสักที แป้งเลยคิดว่างั้นถ้าแป้งทดลอง Account แรกเปลี่ยนข้อมูลแล้วไม่มีปัญหาอะไร แป้งก็ค่อยๆทยอยเพิ่ม Account แบบเปลี่ยนข้อมูลทีละ Account มาเรื่อยๆแล้วกัน เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราเปลี่ยนในวันที่คนอื่นไม่เปลี่ยนกัน มันก็คงจะดีกว่าอยู่ดีๆ วันหนึ่ง Amazon บอกว่า เออ เดี๋ยวฉันจะเริ่ม verify ตัวตนแล้วนะ แล้วทุกคนแน่นอนว่าต้อง ตื่นตระหนก panic ตกใจและรีบเข้าไปเปลี่ยนชื่อกันตอนนั้นแน่ๆ ช่วงนั้นแหละจะกลายเป็นช่วงที่อันตรายมากๆ เพราะว่า Amazon มีโอกาสที่จะจับได้ว่า เฮ้ย คน panic ในการเปลี่ยนชื่อนี่หว่า มันเกิดอะไรขึ้น เออ คนดังนั้นคนกลุ่มนี้อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงในการโดน Amazon จับแล้วโดนปิด Account มากกว่า แบบเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าแบบการเปลี่ยนชื่อโดยเวลาอื่นๆทั่วไปก่อนหน้าหรือเปล่าถูกไหมอ่ะเข้าใจตามแป้งทันเนาะ ดังนั้นก็แป้งเปลี่ยนหมดแล้วเนาะแต่ละ Account ที่แบบแป้งปั้นยกเว้น Account นี้ซึ่งเป็น Account ที่ 10 ที่เพิ่งได้มาอ่ะ สำหรับการเปลี่ยนชื่อเนี่ยแป้งจะมีเปลี่ยนอยู่ 2 ส่วน นะคะปกติของในส่วนของ Merch อย่างเงี้ยเนี่ยเราก็เข้าตัว merch.amazon.com อะไรอย่างเงี้ยเนาะกับ ซึ่งจริงๆ มันก็อยู่ในภายใต้ของเว็บไซต์ amazon.com ปกตินั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็คือเข้า www.amazon.com นะ เห็น เอ๊ะเห็นไหมเนี่ย นี่นี่นี่ www.amazon.com ปกติเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ มันรหัสไปรษณีย์อื่น เดี๋ยวจะงง อ่ะ www.amazon.com การเปลี่ยนข้อมูลของเราเนี่ยของแป้งเนี่ยแป้งจะเปลี่ยนทั้งหมด 2 ที่หลักๆ คือหน้า amazon.com กับในหน้าของ merch.amazon.com ซึ่งเป็น ตัว account merch ของเรา อันแรกนะคะ พอเข้ามาที่ amazon.com แล้วเนี่ย มาตรงนี้ hello นะคะ แล้วเราแป๊บนึง หน้าแป้งปิดอยู่ อ่ะ hello นะคะ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีเขียนคำว่า account ก็กดคำว่า account เข้าไปค่ะ แล้วก็มาตรงส่วนของ นี่ login and security ตรงเนี้ยเนี่ยมันก็จะมีให้เรา verify ตัวตนขอโดยการส่ง OTP ให้เราใส่ อ่ะ อ้าวเรา password อะไรเนี่ย โอเค จำไม่ได้ อ่ะพอเข้ามาปุ๊บ เมื่อกี้นี่นะคะ hello แล้วก็ account แล้วก็ login and security ตรงเนี้ยเราก็จะมาเปลี่ยนชื่อตรงในส่วนนี้นะคะ edit เข้าไปเลย แล้วก็เปลี่ยนชื่อ นี่เป็น new name แล้วก็ save คือแป้งแนะนำว่าชื่อที่จะเปลี่ยนเนี่ย ถ้าเราจะเปลี่ยนส่วนใหญ่เราก็จะเปลี่ยนคนไทยเนาะ เราก็จะมีพวก tax ID คือบัตรประชาชนต่างๆ Account ไหนเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรสำหรับคน โดยเฉพาะสำหรับคนที่ไม่หลาย Account นะคะ ก็ทำให้ทุกอย่างมันสอดคล้องกัน ชื่อส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ๋อสำหรับใครที่จะใช้ตัว OTP เนี่ย ก็จะมีตัวแอป Authenticator เนาะที่อยู่ในมือถือ แล้วก็สร้างตรงนี้ได้เลย สร้างตรง 2 step verification ตรงนี้อ่ะสำหรับการเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก็คือเป็นอันจบละ 1 ที่ กับอันที่ 2 ก็คือว่าเข้าไปที่ตัวหน้า merch merch.amazon.com แล้วก็มาที่ your account manage your account กดเข้าไปเลย ถ้าเข้าครั้งแรกมันก็จะมีการเนี่ย เห็นปะขอมีการ verification ขอ verify ก็ใส่ OTP ของเราไปค่ะ อ่ะ มันก็จะเข้ามาหน้านี้แล้วเนาะ ก็เมื่อกี้เปลี่ยนชื่อเสร็จในส่วนของหน้าหลักของ Amazon เสร็จแล้ว เราก็มาเปลี่ยนชื่อในส่วนนี้ด้วยเหมือนกัน แป้งก็เลือก individual เนาะ เป็นบุคคล full name เปลี่ยนชื่อ address ให้มันจำง่ายก็คือให้ตรงกับบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆเขาจะตรวจสอบได้หรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้ ก็คงตรวจสอบไม่ได้ เพราะบางทีแป้งก็มัวๆชื่อที่แบบสมมติบ้านเลขที่แป้งเต็มๆใช่ไหม พอเปลี่ยนคนปุ๊บมันรู้สึกว่าโห ชื่อบ้านก็อยู่บ้านเดียวกันอะไรเงี้ยแป้งก็shortcut บางส่วนอะไรเงี้ย แต่ว่าคิดว่าสมมติกรณี worst case จริงๆอ่ะวันดีคืนดีสมมติว่าถ้าเกิดว่าอยู่ดี Amazon บอกว่าเออฉันจะ verify ตัวตนนะ จะมาส่งจดหมายมาที่บ้านหรือเปล่า มันก็มีความสุ่มเสี่ยงอยู่ตรงที่ว่า แล้วจดหมายมันจะถึงบ้านทุกคนไหมใช่ไหมเออก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็อ่ะก็ใส่ตรงนี้ไป เบอร์โทรศัพท์ก็อัปเดตไป อีเมลตรงนี้ก็จะเป็นอีเมลที่สมมติว่าเวลาเรามีรายได้อะไรต่างๆมันจะเข้ามาเนาะ เอออีเมลเดี๋ยว <laughs> account นี้แป้งไม่ได้ใช้ไม่ได้เดี๋ยวเวลาถ้าจะต้องทำแป้งก็ต้องมาเปลี่ยนอยู่ละ อ่ะก็จบไปละเนาะในส่วนแรกก็คือเปลี่ยนชื่อไหมเปลี่ยนตรงไหน ก็ลองตัดสินใจกันดูนะคะ แต่ว่าสำหรับแป้งแนะนำว่าถ้าใครเพิ่งได้ Account มาสดๆร้อนๆเลยนะ เราจะมีแบบมีการซื้อขายเนาะเราก็จะมีแบบเปลี่ยนอีเมลเปลี่ยน password อะไรอยู่แล้วอะดังนั้นทิ้งระยะหน่อยอย่างน้อยหลักเดือนในการเราค่อยกลับมาเปลี่ยนชื่ออะไรประมาณนี้ เหมือนกับว่าให้ Account มีความนิ่งหน่อยว่าแบบจะไม่ได้กระตกกระตากเปลี่ยนข้อมูลอะไรขนาดนั้น อ่ะส่วนที่ 2 คือ Bank Account อ่ะมันก็จะเป็นตรงนี้เนาะว่าเออถ้าเกิดว่าเรามีรายได้เข้ามาแล้วเนี่ย เงินที่ได้อะจะเข้าไปที่ไหน คนที่ยังไม่เคยทำออนไลน์เลยก็จะงงว่าเฮ้ยได้รายได้แล้ว แล้วเราจะต้องเอาบัญชีธนาคารของไทยไปเชื่อมยังไง หลายๆเว็บเราก็ต้องไปดูนะว่าแต่ละเว็บอ่ะเขามีการรับเงินยังไง แต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีตัวกลางขึ้นมาในการรับเงินแทนเรา อย่างเช่นสมัยก่อนที่เราจะรู้จักคือ PayPal แต่ปัจจุบันน่ะ PayPal ตั้งแต่ประมาณปี 2022 มั้ง ปลายปี 2021 2022 เนี่ย PayPal Thailand เนาะมันก็จะมีปัญหาละ รับเงินไม่ค่อยได้แล้ว เราก็จะตัดเรื่องของ PayPal เข้าไป แล้วก็จะมีเหลือตัวเลือกโดยเฉพาะอ่ะเป็นพูดถึง Merch แล้วกันเนาะจะเหลือตัวเลือกคือ Payoneer และปิงปองณปัจจุบัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปทำเว็บอื่น อาจจะมีตัวกลางรับเงินตัวอื่นๆด้วยได้เช่นกันนะคะ คือการกรอกของการขอข้อมูล Bank Account เนี่ยของ Amazon Merch มันจะเป็นการแบบว่า ขอข้อมูลว่าบัญชีรับเงิน อะไรนะ routing number เลขบัญชีคืออะไรธนาคารอะไรอะไรเงี้ย ซึ่ง เราสามารถเอาได้จากสมัคร 1 Payoneer หรือ 2 สมัครปิงปองสำหรับ Payoneer เนี่ย ถ้าเรามีปัญหาอะไรเนี่ย มันจะติดต่อคนไทยค่อนข้างยากนะคะ ในการ support ของแป้งปัจจุบันแป้งเปลี่ยนไปเป็นของปิงปองทั้งหมดแล้ว มีปัญหาอะไรสามารถติดต่อปิงปองได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าทำหลาย account เราสามารถเพิ่มบัญชีรับเงินได้อิสระเลย สำหรับใครที่จะมาปิงปองตามเดี๋ยวแป้งแปะลิงก์ affiliate ให้ด้วยละกัน ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอก แค่แบบว่าถ้าเกิดภายใน 6 เดือนมั้งถ้าจำไม่ผิด ถ้ามีรายได้ถึง 500 เหรียญไหมหรือเปล่าน่าจะไม่ได้นะ มันจะไม่ค่อยได้สนใจ ถ้าถึงอ่ะ ทั้งแป้งและคนที่กดลิงก์ของแป้งตาม จะได้คนละ 30 เหรียญประมาณนี้แป้งมีเขียนข้อมูลเอาไว้จำรายละเอียดไม่ค่อยได้ละอ่ะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวจะการที่จะเปลี่ยน Bank Account ได้เนี่ย สิ่งที่เราต้องทำคือ 1 กด add another bank account เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ กด add another bank account ตรงอันเดิมเอาไว้ก่อน ทิ้งเอาไว้ก่อนนะ เพราะมันลบไม่ได้ มันจะต้องเพิ่มมาก่อน add another bank account เห็นปะ มันก็ถามว่าแบงก์ของเราอยู่ที่ประเทศไหน ส่วนใหญ่เราก็ใช้อเมริกา แล้วก็ United States ข้อมูลที่มันจะให้เรากรอกเนี่ย ก็จะเป็นพวกแบบ คือคิดถึงของไทยเนาะ เวลาเรามีบัญชีไทย มันก็จะมีแบบว่า checking account หรือว่า saving account แล้วก็เป็นพวก account number อะไร routing number ให้ใส่พวกนี้ลงไปเนาะ ก็ ถ้าเกิดว่าเราสมัคร Payoneer หรือว่าปิงปองแล้ว ซึ่งเป็นตัวกลางรับเงินอ่ะ เราจะได้ สิ่งประมาณนี้ออกมา มองเห็นไหม หายหายหายอ่ะ ตัวนี้ มันจะมีข้อมูลว่า เออ account รับเงินของเราอ่ะ มันเป็นของธนาคารอะไร อ่ะ Citibank อย่างเงี้ย Bank Allocation อยู่อเมริกา Account Type เป็น Checking แล้วก็จะมีแบบ 9 digit ของ routing number แล้วก็เป็นพวก Bank Account Number เห็นปะพอเราเอามาเปรียบเทียบกันพวกเนี้ย มันคือข้อมูลที่เราจะต้องเอามาแปะใส่ เห็นเนาะ ถ้าดูไม่ทันก็ค่อยๆ หยุดคลิปแล้วก็ดูต่อนะคะ แล้วก็ Copy จากไอตัว Payoneer หรือปิงปองของเราเนี่ย เอามาแปะใส่ไว้ในนี้ หลายคนมามีคำถามว่า เฮ้ย ตรงนี้มีคำว่า account number แล้ว ฝั่งขวา verify account number อีกรอบหนึ่งเนี่ย เราต้องเอาข้อมูลอะไรมาใส่ มันก็คือตัวเลขเดียวกัน นึกถึงเวลาเราแบบว่าเปลี่ยนข้อมูลเนาะ เปลี่ยน password ไม่ว่าจะเป็นเว็บไหน เขาก็จะบอกว่า อ่ะ คุณจะตั้ง password ใหม่ password อะไร เสร็จแล้วเขาก็ถามบอกว่า ให้เขียน password ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่เหมือนกับว่าเป็นการ verify make sure ว่า เออ เราไม่ได้เขียนผิดนะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ account number ทั้งฝั่งซ้ายและ verify account number ทั้งฝั่งขวา ก็เขียนทีละรอบก็ได้ แล้วมันจะได้เช็คไงว่าเราเขียนถูกต้องหรือเปล่านะคะ routing number ก็มาจากข้อมูลเมื่อกี้ วันเกิดแป้งก็พอเราเปลี่ยนชื่อแล้วเนาะเป็นคนไทยอ่ะจากบัตรประชาชน เราก็ข้อมูลนั่นแหละเอามาใส่มันจะทำให้แต่ละเรื่องแต่ละ account ของเราหรือข้อมูลต่างๆ มันเชื่อมโยงถึงกันเวลาในอนาคตกรณีที่มีการ Amazon ต้องการ verify อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่มีปัญหาอะไร คือเราจะหาข้อมูลได้ง่ายนะคะ ไม่ต้องมาแบบ make หรืออะไรมั่วมีปัญหาว่าฉันต้องมั่วอะไรอีกไหมอะไรเงี้ย เรามีข้อมูลทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้ว ตั้งแต่เรากรอกข้อมูลตรงนี้ให้ถูกต้องเนาะ ถ้าเราทำตรงนี้เสร็จแล้วอ่ะเราก็กด add เข้าไป มันก็จะเข้าไปแล้วเราก็ค่อยลบอันเก่าทิ้งมันถึงจะให้เราลบทิ้งได้นะคะ ตรงนี้ delete account ก็จบในส่วนของเพิ่มเรื่องของบัญชีธนาคาร สุดท้ายเรื่อง tax ค่ะ เรื่อง tax อ่ะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีให้เราอัปเดตอะไร เราก็ไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะ แล้วก็ปล่อยไปจนกว่า แต่ในบางช่วงเวลาอย่างตอนเนี้ยหลาย ๆ คนก็จะมีเขาจะให้อัปเดต tax เนาะ เราก็เข้าไปอัปเดต tax ตามที่เขาบอก คือตรงเนี้ยของเขาเป็น0%แต่ถ้าเป็นของเมืองไทยอ่ะก็5%เนาะถ้าจะไม่ผิด อ่ะก็เข้าไปอัปเดต tax คือต้องบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันถึงเวลาแบบถ้ามันเป็น Account ต่างชาติอะถ้าถึงเวลามันจะให้อัปเดต tax เนาะสิ่งที่เราจะไม่รู้อันนี้ตรงนี้อัปเดต tax สิ่งที่เราจะไม่รู้ก็คือว่าบัตรประชาชนของเมืองนอกอะของต่างชาติคนเนี้ยเขาเป็นเลขอะไร จริงๆมันมีที่สักที่หนึ่งแต่ว่ามันให้ตัวเลขมาไม่หมด การถ้าเราจะใช้ เลขเดิม สิ่งที่เราทำได้ก็คือว่า ให้กลับไปถามคนขาย จริง ๆ แล้วคนขายอ่ะเขาควรจะมีเก็บข้อมูลตัวเลขตรงนี้เอาไว้ตาม ในเรียกบัตรประชาชนของ Account ที่เราซื้อมาเนาะ อันนี้แป้งคุยกับคุณซอนนี่คนเวียดนามที่เขาขาย Account ที่นักเรียนแนะนำกันมาว่าเขาซื้อ Account จากคนนี้เขาบอกว่า เขาจะมีข้อมูลหลังบ้านว่าเออใครซื้อกับเขาแล้วแบบว่า ไอคนที่ขาย Account มาอะไรอย่างเงี้ย บัตรประชาชนของเขาคืออะไร เขาจะมี support หลังบ้านของเขานะคะ ก็ จริง ๆ แล้วคนขายควรต้องเก็บส่วนนี้เอาไว้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีจริง ๆ เราก็ เขาก็บอกว่าถ้า Account นั้นน่ะมันอยู่อเมริกา ก็ควรที่จะ ใส่เลขให้ถูก เพราะว่ามันมีโอกาสที่ทาง Amazon น่ะจะ verify ตัวตนได้จากคนอเมริกาเนาะกับบัตรประชาชน แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ทางโซนยุโรป บางคนบอกว่าให้กรอกเลขมั่ว อันนี้ก็กรอกเลขมั่วได้แหละ แต่เราแค่ไม่รู้ว่าที่ผ่านมากรอกเลขมั่วได้ แต่ในอนาคตอะยังคงกรอกเลขมั่วได้อยู่หรือเปล่า อันนี้ confirm ไม่ได้เนาะ ดังนั้น ก็อันนี้ก็ต้องตัดสินใจดูว่าสุดท้ายแล้วเราจะวนกลับมาเปลี่ยนข้อมูลเป็นคนไทยไหม ที่เราจะได้มีชื่อนามสกุลคนไทยที่อยู่คนไทย มีรหัสบัตรประชาชนคนไทยที่เราจะกรอกตรงนี้อย่างถูกอย่างแบบเชื่อมโยงกันให้หมดนะคะ แล้วเราก็กด continue คือถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่ non US เนี่ย ก็จะบอกว่า I have non US TIN แล้วก็ใส่เลขบัตรประชาชนของเราไปตรงนี้ แล้วก็กดไปนะคะ ในบางครั้งเราอาจจะเห็นว่า อ๋อ ตรงนี้ ในเมื่อเราเป็นบุคคลอย่างเงี้ย เราก็จะบอก เราก็จะเนี่ยเขาถามว่าคุณเป็น US citizen หรือเปล่า เราไม่ใช่คนอเมริกันหรืออะไรเนาะ เราก็จะตอบว่า no แล้วก็เราเป็นเอเจนต์คนกลางหรืออะไรหรือเปล่าที่ทำแบบในนามของอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ บางคนอาจจะเจอคำถามที่ประมาณว่าเรามีการเปลี่ยนข้อมูล การทำ tax ครั้งเนี้ย เรามีการเปลี่ยนข้อมูลจากครั้งก่อนหน้าหรือบ้างหรือเปล่า อันนี้เราก็ตอบตามตรงนะ คำถามก็คือว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงไหม ถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงเราก็ตอบว่า yes แล้วเขาอาจจะถามต่อว่าแล้วเราเปลี่ยนแปลงอะไรเราก็ตอบไปว่าแล้วก็แล้วแต่เราก็บอกว่าเราเปลี่ยนแปลง address เราเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนข้อมูลอะไรก็ตอบ no ไปปกตินะคะ แล้วก็กด continue ไปให้เรียบร้อย continue เสร็จก็อย่าลืม แป้งก็ต้องวนกลับเนาะ อย่าลืม save ให้เรียบร้อย คำหนึ่งมันออกมาไกลแล้ว มันวนกลับไม่ได้ คือพอแท็บทำอะไรเสร็จใช่ไหม ก็อย่าลืมมุมขวาล่างนะคะ มันจะมีให้เรากด Save และ Continue ด้วยนะ ก็อย่าลืมกด Save และ Continue เพื่อเป็นอันจบเรียบร้อยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ยาวหน่อยเนาะ แต่หวังว่าจะเป็นประโยชน์ตั้งแต่เรื่องต้นๆเลยจนจบตรงนี้ สวัสดีค่ะ